ต้มแซบขาหมูเผาค่ะ อันนี้ก็ง่าย วิธีการทำกบไปซื้อขาหมูเผามาเลยนะ ให้เรียบร้อยล้างอีกสักรอบนึงนะ เอาพวกเศษฝุ่นเศษอะไรออกนะคะ แล้วเราก็ทุบตะไคร้ หั่นข่าเป็นแว่นๆนะ หอมแดงทุบด้วย มันจะได้น้ำออกมาหวานๆนะคะ ต้มไปพร้อมกับขาหมูเลย ขาหมูถึงจะเผาแล้วสิ่งที่เราต้องการคือต้องการความเปื่อยนุ่ม ขาหมูเขาก็มีความหอมความเด้งอยู่แล้วใช่ไหม เราก็ต้มเลย ต้มให้มันเปื่อยนุ่ม พอเปื่อยนุ่มได้ที่ปุ๊บนะคะ เราก็ใส่ก้อนปรุงรสไปสักหน่อยนึง นะ ต้มต้มต้มไป แล้วก็ดูอ่ะ เปื่อยได้ที่แล้ว ปิดไฟ พอปิดไฟเสร็จ นะ เราก็จะใส่ผักชีฝรั่งหั่นท่อน ใบมะกรูดฉีกนะคะ แล้วก็พริกจินดาหั่นเป็นท่อนเล็กๆ แล้วก็พริกป่น ปรุงรสด้วยน้ำมะนาวนะคะ ชิมตามชอบใจเลย สิ่งที่เราจะได้ความเผ็ดเนี่ย ตัวพริกจินดาได้สีสันกับความเผ็ดนะคะ ตัวพริกป่นเราจะได้ความหอมกับ น้ำมันตรงนี้ที่ขึ้นมานะคะ เสร็จแล้วเราก็โรยด้วยพริกแห้งทอด สามพริกเลยนะ เพื่อสีสัน สวย ดูน้ำชุบชี น่าอร่อยนะ นะคะ รสชาติจะเปรี้ยวเค็มหวาน เอ้ยไม่เค็มไม่หวาน เปรี้ยวเค็มนะ แซ่บๆ หอมสมุนไพร แต่ชิ้นมันใหญ่ไป กบตัดหมูไม่ได้ แต่รับรองว่าเปื่อยนะคะ กบต้มไปประมาณชั่วโมงหนึ่งแล้วนะ ชามนี้ง่ายๆ นะ ลองทำดูนะคะ